สวัสดีครับ สวัสดีผู้ก่อการดีทางการศึกษาทุกท่านนะครับ เห็นทุกๆคนแล้วรู้สึก ชื่นใจและก็ดีใจ นะครับ ผมเป็นเด็ก ในอดีตที่น่าจะเหมือนกับทุกๆท่านที่มีความใฝ่ฝัน เราอยากจะเห็นสิ่งดีๆในชีวิต เราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า ผมเกิดมาในครอบครัวที่คุณแม่เนี่ยเป็นครูใหญ่ ใหญ่กว่าพ่อครับ ส่วนพ่อเนี่ย น่าจะเรียกว่าเป็นผู้ช่วยครูใหญ่ และทุกๆครอบครัวน่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับผมเช่นเดียวกัน มันเป็นความภาคภูมิใจครับ การที่มีพ่อแม่เป็นผู้บริหาร พ่อบริหารแม่ และทั้งสองคนก็ร่วมบริหารพวกเรา ในครอบครัวของพวกเรามีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 5 คน และก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ท่านทั้งสอง มีวิสัยทัศน์ มีกลยุทธ์ มีวิธีการที่จะจัดการกับพวกเรา หวังไว้แค่ว่าให้พวกเรา เป็นคนที่สามารถจัดการตนเอง และดำรงชีวิต ในวันปกติได้ จนมี ผม สุรชัย ผิวเหลือง ผู้อำนวยการโรงเรียน Banprujumpa ในวันนี้ครับ 1 มีนา 2562 ตัดสินใจที่จะออกจากการเป็นครูเพียงตำแหน่ง มาสู่การเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ คิดแค่ว่า ถ้าเกิดเราเป็นผอ.เราจะทำอะไรได้มากกว่าครู และคงจะสั่งครูได้ทุกๆเรื่องในสิ่งที่เราอยากสั่ง ก็ดำเนินชีวิตศึกษาอะไรไปปกติ ประมาณเดือนกันยายนปีถัดมาคือปี 2563 มีหนังสือเข้ามาเชิญไปรับฟังโครงการโครงการหนึ่ง หลายๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ใน 25 โรงเรียน คงจะมีโอกาสเข้าไปนั่งฟังร่วมกันคือโครงการ TSQP ก็ทุกคนมาตามหนังสือใช่ไหมฮะ เข้ามาถึงแล้ววันนั้นทุกคนน่าจะจำได้ใน 25 โรงเรียน เป็นห้องโถงใหญ่ๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งสูงมาก ถือ iPad เป็นลักษณะประจำตัว แล้วก็นำพูดกับพวกเรา EE ตอนนั้นก็รู้จักแค่ดินสอ EE แต่ E 2 ตัวไม่แน่ใจเพราะมหาลัยก็ยังไม่ติด E มี Share Vision มี KRA KPI DE Competency Based มันเป็นคำที่หลายๆคนเข้ามาในหูนะตอนนั้นถามว่ามันคืออะไร 2 วันผ่านไปทำให้รู้สึกมั่นใจเลยว่า ชีวิตการเป็นผู้บริหารสั่นคลอนแน่ๆ เพราะสิ่งที่เขาบอกเราไม่รู้เลยว่ามันจะสามารถนำไปพัฒนาองค์กรของพวกเราได้อย่างไร ในวันนั้นครับ เราไปด้วยกัน 4 คน เป็นตัวแทนหมู่บ้านจาก 10 คนครับ เรามีทางเลือกหลักๆ 2 เส้นทาง ทางหนึ่งคือเส้นทางที่พวกเราทำกันอยู่ปกติครับ เราก็เคารพธงชาติเข้าแถว ดูแลเด็ก สอนเด็กกลับบ้านกินข้าวปกติชีวิตเรา ก็ดูจะปกติดีใช่ไหมครับ แต่อีกทางหนึ่งที่เป็นทางไกลๆ ดูลึกลับอยู่ในหลืบ เขาบอกเราว่าถ้าลงมือทำแล้วจะดี แต่ณวันนั้นเรายังไม่มั่นใจเลยว่า แสงสว่างปลายอุโมงค์ของโครงการ TSQP จะมีจริงหรือไม่ เรากลับไปที่โรงเรียนครับ เรามีทีมงานคุณภาพมาก เกินครึ่งโรงเรียนเป็นครูผู้ช่วยครับ บางคนมาจากธนาคาร ก็ดีเนาะมาทำการเงิน จบมาจากธนาคารน่าจะขายประกันเก่ง บางคนมาจากบริษัท ก็น่าจะเป็นฝ่ายบุคคลที่ดี เรามองทุกๆคนมีศักยภาพในตัวเอง เรามองทุกๆคนสามารถพัฒนาตัวเองได้ และก็คือความโชคดีอย่างหนึ่งคือ ทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะมาด้วยเหตุผลใดก็ตาม ทุกการปรากฏตัวของพวกเราจะมีกันและกันเสมอ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของการที่เราทำงานร่วมกัน ที่เราพยายามที่จะเอาศักยภาพของตัวเองออกมาทำงาน นอกจากการที่ทุกๆคนพยายามดึงศักยภาพออกมา ครูคนนี้เก่งเรื่องนี้ ครูคนนี้เก่งเรื่องของ ICT ครูคนนี้เก่งเรื่องของการทำกิจกรรมตรงนี้ แลกเปลี่ยนกันมาเป็นวิทยากรภายในองค์กร ในฐานะการเป็นผู้นำเราจะต้องเฟ้นหาว่าครูคนนี้นะต้องเปิดเวทีให้ล่ะ เขาเก่งเรื่องนี้มาก ครูคนนี้ต้องทำกิจกรรมรำไปสืบมาได้ว่าเมื่อก่อนในอดีตเขารำไทยสวยมากถึงแม้จะเป็นครูคณิตศาสตร์ก็ตาม การที่เราเป็นผู้นำเราจะต้องมองหาสิ่งที่เป็นศักยภาพของผู้ร่วมงานหรือพี่น้องของเราในการทำงานร่วมกัน เราเกิดความเป็น หนึ่งเดียวที่ผมนิยามขึ้นมาเป็นคำคำหนึ่งหรือประโยคประโยคหนึ่งว่าการเรียนรู้ร่วม เพื่อที่จะเรียนรู้ที่ดีกว่า เด็กๆที่อยากจะมีเบนซ์เปิดประทุน เพื่อที่จะได้นั่งยามเช้าและก็ทำกิจกรรมเก็บขยะและก็คลุนกันอย่างมีความสุข เราในฐานะผู้นำและก็คุณครูก็ต้องจัดหาเบนซ์เปิดประทุนมาให้เด็กๆ ให้เขาเล่นได้อย่างมีความสุข เด็กที่อยากจะแปลงร่าง ตามที่เขาต้องการ ได้ภาพนี้มาโดยบังเอิญไม่รู้ใครถ่าย ก็เป็นความสุขของเขาที่อยากจะแปลงร่าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเวที ให้กับเด็กๆเช่นเดียวกัน ผมพอจะสรุปแนวทางการเรียนรู้ร่วมเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งที่ดีกว่าเป็น4แนวทาง ประการแรกครับ เราจะต้องเป็นผู้นำและผู้ตามตามช่วงเวลาที่เหมาะสม ในบางช่วงเวลา ผู้นำต้องสามารถเป็นผู้ตามที่ดีได้ และเป็นผู้นำที่สร้างสรรค์ได้เช่นเดียวกัน ประการที่2ครับ เราต้องสร้างให้ทุกคนมีความเชื่อ เชื่อว่าตัวเองมีศักยภาพอะไร แล้วเอาศักยภาพตัวนั้นดึงออกมา สิ่งที่มากกว่าการเชื่อคือการไว้วางใจ และก็ช่วยเหลือดูแลกันและกัน การที่เราจะทำงานสิ่งใดก็ตาม เรามักจะเอาเป้าหมายของผอ.และคุณครูเป็นตัวตั้งในการทำงาน แต่เราอย่าลืมว่า เด็กๆเองก็จะมีความอยาก เป็นอยากมี วันหนึ่งตอนเที่ยงผมนั่งอยู่ที่สีจำปาคาเฟ่ ผอ.ชอบไปเที่ยวคาเฟ่ แล้วคุณครูหลายท่านก็ไปคาเฟ่ เลยสร้างคาเฟ่ไว้ในโรงเรียน มันเป็นเหมือนความต้องการเริ่มต้นจากครู และผอ.โรงเรียน มีเด็กนั่งอยู่ด้วย4คน เลยมีคำถามถามเขาว่า บริเวณไหนในโรงเรียนที่เขาชอบมากที่สุด ในใจเราผู้ใหญ่ เราอยากให้เด็กตอบ สีจำปาคาเฟ่ที่มีปลาคาร์ฟ อยู่ แต่เด็ก4คนที่ตอบมีคนชอบสีจำปาคาเฟ่เพียง1คน อีก3คนชอบ อาคารฟุตซอลได้เล่นกีฬา กองทราย เพราะเหมือนอยู่ใกล้ชายหาด อีกคนหนึ่งบอกว่าใต้ถุนอาคารสีจำปาเพราะไม่ร้อน ท่านเห็นไหมครับว่า ถ้าเรามัวแต่เฝ้ามอง เป้าหมาย ของครูหรือผอ.เป็นตัวตั้ง เราจะไม่เห็นจิตใจหรือความต้องการของเด็กๆเลย รวมถึงเป้าหมายของชุมชน ทุกโรงเรียนมีหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีรายวิชาพื้นฐานและรายวิชาเพิ่มเติมที่ท่านเชื่อว่าบูรณาการกับท้องถิ่น แต่ถามว่าใครสอน คำตอบคือครูในห้องเรียนสอน แต่ท่านอย่าลืมว่าบางสิ่งบางอย่าง การที่เด็กได้เรียนรู้กับบุคคลที่คุ้นเคย คือคนในชุมชนของเขา ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงกับคนที่มีองค์ความรู้จากประสบการณ์ จะทำให้เกิดสายใยเชื่อมโยงระหว่างโรงเรียนนักเรียนและชุมชน คลองเสน่โพณหมู่ Banprujumpa จะเป็นแค่ชื่อไม่มีตำนาน ถ้าเราไม่มีการเรียนรู้ร่วมเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ดีกับครูชุมชน ทุกท่านครับ สิ่งที่ชวนให้ท่านคิดคือเกือบ 4 ปีกับโรงเรียนพัฒนาตนเอง ที่เราเห็นภาพความสำเร็จที่ชัดขึ้น เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของโรงเรียนพัฒนาตนเอง เพราะความสำเร็จทุกความสำเร็จจะเป็นพื้นฐานของการต่อยอด ในการพัฒนาความสำเร็จไปเรื่อยๆ เลยเป็นชื่อโครงการที่ผมชอบมากคือโครงการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จนเราเกิดค้นพบจุดเด่น อัตลักษณ์ของโรงเรียน จากวิถีของชุมชนสู่วิถีของโรงเรียน ในการพัฒนานักเรียน สู่การเป็นคนดีรอบด้าน หรือที่เราเรียกว่าเด็กตรงหอบนเส้นทางที่เราเดินมาเกือบ 4 ปี ในการพัฒนาโรงเรียนพัฒนาตนเอง นอกจากผลลัพธ์จากโครงการแล้ว เราได้สิ่งที่เป็นโอกาสระหว่างทาง เพื่อมาพัฒนาผู้บริหาร พัฒนาครู และก็เด็กๆของพวกเรา 2 กิจกรรมแรกมาพร้อมกันเป็นอะไรที่หนักพอสมควร คือกิจกรรม PLC Online Coaching และ DE ปีที่ 3 กิจกรรมตัวที่ 2 คือการพัฒนาชุดวิชาของพื้นที่นวัตกรรมของจังหวัดภูเก็ต ที่โรงเรียน Banprujumpa ใช้โครงงานฐานสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดรายวิชามหิงสาสายสืบในระดับชั้นป.1 ถึงป.3 กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในระดับชั้นอนุบาล วิชา Eco School ในระดับชั้นป.4 ถึงป.6 โดยมีเป้าหมายเพื่อมุ่งพัฒนาสมรรถนะของเด็กจังหวัดภูเก็ตเรา นอกจากนี้ครับ เรายังได้รับโอกาสดีๆในการบอกเล่าความสำเร็จ ที่เรามองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาในอนาคต โดยไทย PBS ปสส โรงเรียนที่เข้ามาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้กับพวกเรา เพื่อการที่จะเรียนรู้สิ่งที่ดีกว่า ทุกท่านครับสำหรับผมแล้ว การเป็นผู้นำที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นั้น การจะเป็นผู้นำที่จะเป็นผู้นำมากกว่าการเป็นผู้นำที่ดูเหมือนจะสลับซับซ้อน จงทำจงกล้า และลงมือทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ จงเชื่อมั่นในทีมงานของเราที่มี ตามภาพเลยครับ ประสานใจให้เป็นหนึ่งเดียว จับมือไว้แล้วเราไปด้วยกัน ขอบพระคุณที่รับเกียรติรับฟังครับ